สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนันจยาหานห้าวค่ะ
ดิฉันอภิสรายอดนุ้ยค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัดประจำโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างง่ายนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ท่าแรกนะคะ กระดกปลายเท้าขึ้นลง สิบ ครั้ง ท่านี้สามารถทำได้ตลอดทั้งวันนะคะ ช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ ท่าต่อมานะคะ ยกส้นเท้าขึ้นลง สิบ ครั้งค่ะ ท่าต่อมาค่ะ เตะขาขึ้นด้านหน้าช้าๆ กระดกปลายเท้าเล็กน้อย และค่อยๆลดขาลงช้าๆ ทำข้างซ้าย สิบ ครั้ง จากนั้นสลับทำข้างขวาอีก สิบ ครั้ง อย่าทำเร็วเกินไปนะคะ ท่าต่อไป ยกเข่าขึ้นลง ทำข้างซ้าย สิบ ครั้ง จากนั้นสลับทำข้างขวาอีก สิบ ครั้ง ท่าต่อไป กำมือทั้งสองข้าง แล้วปล่อย สิบ ครั้งค่ะ ท่านี้ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดค่ะ ท่าต่อไป ยืดแขนทั้งสองข้างมาด้านหน้า จากนั้นงอแขนเอามือแตะหัวไหล่ สิบ ครั้งค่ะ ท่าถัดมา ยืดแขนทั้งสองข้างมาข้างหน้า จากนั้นยกแขนขึ้นตรงแนบหูช้าๆ แล้วเอาลง สิบ ครั้งค่ะ ท่าต่อไป ยืดแขนทั้งสองข้างมาข้างหน้า แล้วกางแขนออกด้านข้างให้ขนานกับลำตัว ทำแบบนี้ สิบ ครั้งค่ะ ท่าต่อไป เอามือแตะหัวไหล่ทั้งสองข้าง และหมุนมาข้างหน้าให้เต็มองศาการเคลื่อนไหว ช้าๆ สิบ ครั้งค่ะ แล้วหมุนกลับมาด้านหลังช้าๆ สิบ ครั้งค่ะ ท่าต่อมานะคะ เอียงศีรษะไปด้านซ้ายช้าๆ กลับมาหน้าตรง แล้วเอียงศีรษะไปทางด้านขวาช้าๆ สำหรับท่านี้ไม่แนะนำในผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาหน้ามืด เวียนศีรษะนะคะ ทำท่านี้สิบครั้งค่ะ ท่าต่อไป หันหน้าไปทางซ้ายให้สุดช้าๆ กลับมาหน้าตรง แล้วหันไปทางขวาช้าๆ ห้ามสะบัดหน้าเร็วๆนะคะ ทำสิบครั้งค่ะ ท่าต่อไป ก้มและเงยหน้าช้าๆ ไม่แนะนำให้ผู้สูงอายุเงยหน้ามากนะคะ เนื่องจากอาจจะมีภาวะกระดูกเสื่อม ท่านี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆด้วยนะคะ ท่าต่อไป ยืนกางแขนประมาณช่วงไหล่ ประสานมือยกแขนขึ้น แนบหูเหนือศีรษะ แล้วเอาลงช้าๆค่ะ ทำสิบครั้งนะคะ ท่าต่อไป ยืนกางขาประมาณช่วงไหล่ ประสานมือยกแขนขึ้น เอียงตัวไปทางด้านขวาช้าๆ ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบค่ะ กลับมาหน้าตรง จากนั้นเอียงตัวไปทางด้านซ้าย ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกันค่ะ ท่าต่อไป ยืดแขนขวามาด้านหน้า แล้วพาดไปด้านซ้าย จากนั้นงอข้อศอกแขนด้านซ้าย พาดไปที่แขนด้านขวา ยกแขนขวาขึ้นด้านข้าง แล้วงอไปด้านหลัง แล้วยกมือซ้ายมาจับไว้ที่ข้อศอกด้านขวา ดึงข้อศอกไปข้างหลังเล็กน้อย ให้รู้สึกตึงบริเวณรักแร้ค่ะ ท่าต่อมา จับเก้าอี้ให้มั่นคงนะคะ ยกขาข้างหนึ่งขึ้น ให้เข่าอยู่ในแนวเดียวกับลำตัว แล้วใช้มือจับที่ข้อเท้า ยืดหลังตรง ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ จากนั้นสลับข้าง ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบเช่นกันค่ะ ท่านี้ช่วยยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านบน ท่าต่อมานะคะ เอามือทั้งสองข้างเกาะที่พนักเก้าอี้ ขาข้างหนึ่งก้าวไปด้านหน้า งอเข่าเล็กน้อย ทิ้งน้ำหนักตัวมาด้านหน้า ขาอีกข้างอยู่ด้านหลัง ยืดตรงโดยไม่เปิดส้นเท้าออก หลังตรง ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบค่ะ จากนั้นสลับขาค่ะ ท่าต่อไปนะคะ มือทั้งสองข้างจับเก้าอี้ ยืนลงน้ำหนักเต็มที่ที่ขาข้างหนึ่ง งอขาเล็กน้อย จากนั้นยืดขาอีกข้างมาข้างหน้า วางเท้าด้วยส้นเท้า เปิดปลายเท้าขึ้น และท่าสุดท้ายนะคะ มือจับเก้าอี้ เขย่งปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกัน ช้าๆ สิบครั้งค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นท่ายืดเหยียดอย่างง่าย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองกลับไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ